คอนเทนต์วันนี้มันเป็นเรื่องของรองเท้า
อ่านี่
รองเท้า
HI-TEC เออนี่เสื้อสวยๆจาก
เออรองเท้า HI-TEC เนี่ย
โกโหดทำทำเสื้อมาให้
จุดจุดจุดนะครับเขาเรียกว่าประเด็นที่ที่ประเทศผลิตประเทศแม่เลย
เออ
ยู เอส เอ ครับมาจากสหรัฐ
สหรัฐอเมริกา
ครับผม
มันเป็นสไตล์รองเท้าอะไร
เป็นรองเท้าเดินป่า เริ่มเดิมทีเป็นรองเท้าเดินอ่ามันจะมีหลายหลายรุ่นรองเท้ากีฬา
อ่า
ฟุตบอลก็มีนะครับ เล่นกีฬาต่างๆ เนี่ย ส่วนมากที่พวกที่มาในเมืองไทยจะเป็นสไตล์เดินป่า
อืม
รองเท้า HI-TEC ยุคยุคที่พวกเราใส่กันในยุค
อืม
เก้าสิบ
เดินป่าปีนเขา
ใช่ครับ
คอนเซปต์นี้
ใช่ครับและเป็นรองเท้ากีฬารองเท้าวิ่ง
คือ HI-TEC อืม
รองเท้าฟุตบอลก็มีเป็นสตาร์ท HI-TEC ใช่ใช่
อ๋อ แล้วที่บอกว่าทำไมทำไมถึงยุคยุคนั้นยุคเก้าสิบที่ที่เราอะนะ
ทำไมเลือกใช้ HI-TEC
เออทำไมต้องใช้
เอาประวัติก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งเดี๋ยวประวัติก่อนมันไม่มันมีกี่รุ่นกี่สีอะไรอย่างเงี้ยที่มันนิยมอ่ะช่วยแนะนำหน่อยดิ
โอ้โหสีนี่ สีนี่เยอะมากนะฮะแต่ว่าเป็นสมัยที่พวกเราเรียนนะสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มอย่างเนี้ยอย่างที่ผมใส่เนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเดี๋ยว
ทรงทรงเนี้ย ใช่ก็
จะลงมาถ่ายนี่ก็กระไรอยู่
ใช่ใช่ก็ก็จะประมาณนี้ราคาจะแพงกว่าเขาหน่อย
อืม
ประมาณสองพันสอง
สี
อืม
สองพันสองใช่สีน้ำตาลสีน้ำตาลเข้มตัวก้างปลานี่จะจางนิดนึงก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเข้มไปทั้งหมดครับสมัยเรียนในเพื่อน
น้ำตาลเหรอ
หัว
จิ๊บก็ใส่
หัวหัวมีปุ่มด้วยอันนี้หัวมีปุ่ม
<laughs> สีนี้เลย อ่ารุ่นนี้เป็นหัวหัวหนามครับรุ่นนี้จะเป็นหัวหนามพื้นจะไม่เหมือนเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถ่ายไปให้ดูอีกทีกันแล้วกัน
อ๋อนี่หัวหนาม อ่า
ครับ
อันนี้เราก็มาดู
ชอบชอบกระชับ
ดูดูเท้าหน่อย
ใช่
คือมาจาก ยู เอส เอ เป็น
ผลิตแม่โรงงานใหญ่โรงงานผลิตครับลิขสิทธิ์มาจาก
ผลิต โรงงานแม่เลย
ยู เอส เอ แล้วก็กระจายขายในเอเชีย
อืม
โอ้ยผมดูในรายการของเขาเมื่อก่อนนะฮะใน YouTube น่าจะแปดสิบประเทศอืม
ขายทั่วโลกแปดสิบประเทศ
ใช่ทั่วโลกครับแต่ว่าที่เอเชียนี่จะเยอะที่สุดจีนมีโรงงานผลิตเกาหลีอ่าฮะที่บอกว่า made in เกาหลี
อันนี้เมื่อมันเป็นรองเท้าเดินป่า
ที่เราใส่
เออเดินป่า
โหด แล้วทำไมมันถึงมานิยมในหมู่เด็กช่างกลอ่ะ
ก่อนหน้านี้นะคิดว่านะเพื่อนเราคิดว่ารองเท้าพวกเด็กช่างเขาก็ใส่เป็นสไตล์ปีนเขาอยู่แล้วเคยเห็นไหมเหมือนรองเท้าบูทอะนะ
หุ้มข้อ
อ่า คุณพ่อเป็นหนังเป็นอะไร
อ่า ใช่ยุคเก่าๆรุ่นถ้าเป็นเทพช่างรุ่นยี่สิบสี่นี่เขาเขาจะนิยมเป็นรองเท้าใช่ปีนเขาระดับประมาณนี้พวกเด็ก
หนา ปีนเขา อ่านั่นเลย
อ่า
ใต้เขาก็ใส่กัน
อ่า
ทีนี้พวกก็ประมาณที่เคยเจอนะก็เป็นรุ่นพี่ของเราเนี่ยที่ที่ใส่กันมาน่าจะเข้าเข้ากับรูปกับแบบเข้าเข้ากับยุคกับสมัยแล้วก็กับการแต่งตัวที่เป็นแบบเสื้อลายสก๊อตกางเกงยีนจะยีนน้ำเงินหรือยีนดำก็ยัดในแล้วก็เท่ดูดูแบบเฮ้ยแม่ง
อืม
spark เลยเท่อ่าประมาณนี้ใช่
อ๋อ
เด็กอาชีวะที่ใส่เยอะๆที่สุดนะผมตีให้เลยว่าเดิมศักดิ์
เหลิมศาสตร์ใส่
โอ้โหเยอะมากผมคิดว่าทั้งเออทั้งสถาบันเลยนะมาสิบคนนี่ใส่ทั้งสิบคน
ใส่ HI-TEC เหรอ
อืม
ในยุคนั้นในยุคเก้าศูนย์
เออ ใช่ในยุคนั้นในยุคของเราเนี่ย
ที่สมัยเราเรียนง่ายๆคือเราเห็นเหลิมศาสตร์เนี่ยส่วนใหญ่จะใส่
ใช่ใช่
HI-TEC
HI-TEC กันเยอะมาก
HI-TEC ใช่เยอะเยอะ
อืม
เจอสิบคนบนรถเมล์ยี่สิบสามเนี่ย
อ๋อเขาเรียน survey ไงก็ถูกแล้วเขาก็ต้องไปเดินป่า
ใส่ เออ เออ ใส่หมดเลยผู้หญิงผู้ชายเหลิมศาสตร์นี่โอ้โหใส่
ไม่เป็น เป็น ไม่มันเป็นเครื่องแบบของโรงเรียนเขา
ของเขาเลยว่าเออ
<laughs> ไม่แน่ใจอันนี้
แต่
เขาระบุเลยว่าเข้าเหลิมต้อง
แต่แต่แต่ยุคเราเห็นนะเออเห็นเห็นว่าเหลือมก็ใส่ที่
ไฮใส่ HI-TEC
ใช่
เหมือนกับว่าเขาเขาใส่เลยเหมือนเหมือนเหมือนก็เป็นเออที่บอกเป็นเครื่องแบบเป็น
ใช่
format
เทพช่างเยอะไหมเทพช่างใส่
อ่าอ่า
HI-TEC เยอะไหม
เทพช่างส่วนมากจะเป็นปวส
รอบค่
ครับครับรอบรอบค่ำนี่สิบคนน่าจะมีเจ็ดคนส่วนมากก็จะเป็นคอนเวิร์ต
อืม
ำ Converse ด้วย
คอนเวิร์ตนี่ทุกยุคทุกสมัยทุกสไตล์เลย
แต่ HI-TEC ยุคนั้นเยอะกว่านะ
เยอะเยอะกว่าครับฮิตหล่อ
เยอะเยอะ
เออ
กางเกงยีนขากระบอกขาเดฟนี่โอ้โหหล่อเลย
เอาแล้วอย่างโรงเรียนเพื่อนบ้านเราอย่างบูรณพลนี่ใส่ HI-TEC ไหม
บูรณพลนี้เยอะครับเยอะเหมือนกันทั้งเช้าทั้งค่ำเลยนะ
เยอะไหม เออ
เมื่อก่อนเคยเห็นบูรณพลส่วนมากที่ เป็นรองเท้าผ้าใบขาวอะนะ
บวชขาว
อ่าเวิร์ดขาวเอ้ยเท่ๆหลังๆมาก็ยุคหลังมาก็
บนขาวพื้นเหลือง
HI-TEC เยอะเยอะ
ก็คือเปลี่ยนจาก HI-TEC เออเปลี่ยนจาก Converse ขาวเนี่ยมาใส่ HI-TEC กันเยอะขึ้นโดยเฉพาะตอนที่เราเรียนเนี่ยคือภาคค่ำเนี่ยจะเจอบูค่ำที่ใส่
ใช่ใช่ ใช่ใช่
HI-TEC
ทั้งนั้นเลยเกือบทั้ง
ใช่ใช่ทั้งนั้น
เยอะ
นั้นเลย
ใช่เยอะเยอะครับ
ใช่ป่ะ อ๋อ
เราก็ไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นที่เด็กอาชีวะหรือเด็กในยุคนั้นเขาเริ่มใส่มาอย่างไงคือเฮ้ยเห็นรุ่นพี่มาก็ใส่กันแล้วเป็นยุคเป็นสมัย
มันก็กลืนกลืนกันมาใช่ป่ะกลืนกลืนกันมา
ใช่ครับ
ก็ตามไงเห็นเห็นเออมันมันได้เว้ยมัน
เรื่อย
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ๆเออ
เหมือนที่เล่าให้ฟังอะครับเหมือนรองเท้าสกอร์รองเท้าแตะนะเฮ้ยคนนั้น
เออ
เออต้องฮิตสกอร์ต้องใส่สกอร์
ก็ใส่คนนี้ก็ใส่อ่ามีสกอร์มีเทวิน
อ่า
อ่าใครๆก็ใส่กันเท่เชียว
เฮ้ยสมสมัยหนึ่งตอนตอนมสามก่อนที่ขึ้นปชนะตอนนั้นตอนนั้นยุคยุคนั้นก็ต้องใส่ด็อกเตอร์มาตินนะหนังแก้วแดงเชอรี่อ่ามันจะ
เออเออได้ได้
อ่า
เป็นจะเป็น concept อารมณ์นี้ใช่
ได้ได้
ใช่ใช่
ไหม
ด็อกเตอร์มาตินสมัยนั้นก็เยอะนะฮิตฮิต
อ่ะโห
พักหลังหลังมาก็ค่อยๆเยอะ
เออโหถามหน่อยแล้วยุคนั้นน่ะแหล่งที่จะไปซื้อรองเท้า HI-TEC ของเด็กช่างอ่ะส่วนใหญ่ซื้อกันที่ไหน
จตุจักรเลยครับที่พวกเราไปใช่ราคาจะถูกแล้วเยอะมีหลายร้านเดินเลือกได้เลย
สวนจตุจักร อ๋อ
มีกล่องมีอะไรให้ครบ
อืม
ราคาประมาณเท่าไหร่ยุคนั้น
เรียบร้อย ที่เราเคยเจอก็อยู่ประมาณพันแปดขึ้นนะ
พันแปด
พันแปดขึ้นไป
โอ้ยุคนั้นกี่ปีแล้วเนี่ย
พันห้าก็มีแต่ว่ามันจะไม่มีลายโอ้ยุคนั้นก็ประมาณสามสิบปีที่แล้วครับ
สามสิบปีได้แล้วมั้ง เออ
เอ่อถ้าในห้างที่อิมพีเรียลสำโรงก็มีนะมีมีบูธ
มีไหม
มีครับมีอิมพีเรียลสำโรงแล้วก็เซ็นทรัลบางนาที่เป็นบูธ
อ่า
แล้วก็ตลาดธรรมนะ
ตลาดธรรมสำโรง
สำโรงเนี่ยแหล่งเลยโอ้โห
แหล่งเลย
เยอะมากเยอะมาก
คู่ก็ประมาณพันแปด
ใช่
อยู่ที่ลายอยู่ที่สีอีก
ใช่แต่ว่ามันมันจะไม่ค่อยเลือกลายได้เยอะเลือกรุ่นได้เยอะเหมือนที่จตุจักรใช่จตุจักรนี่แหล่งเลย
มันน้อยใช่ไหม
เหมือนเหมือนเหมือนเอามาขายได้สีก็ต้องเป็นสียอดฮิตเลยที่จะมี
ใช่ใช่ จตุจักรนี่แหล่งรวม วัยรุ่นยุคเก้าสิบเลย
อันนี้อันนี้ที่พูดถึงเนี่ยคือของใหม่นะ
ใช่ครับมือหนึ่งเลยมือหนึ่งในยุคนั้น
อ่าอ่า
ยุคนั้นเนี่ยมันเป็น make in อะไร
ส่วนมากจะเป็นเกาหลีครับ
เกาหลีเหรอ
ครับ
อ้าวไม่ใช่ยูเอสเหรอ
เกาหลี ไม่ไม่ ยู เอส เขาเลิกผลิตไปแล้ว ยู เอส ก็ก็คือ
อ๋อก็
อ๋อ
ส่วนมากรับมาจากเกาหลีถ้าเป็น ยู เอส แท้ๆนี่ราคาก็จะอีกประมาณนึง ยู เอส จะไม่ผลิตแล้วมาส่งมาไทยจะเป็นไปประเทศอื่นมากกว่า
คือ คือที่เราใส่กันในยุคที่พวกเราเรียนนะจะเป็นเกาหลี
เกาหลี
เกาหลีหมดเลยใช่
เป็นหลักเลยเป็นทั้งนั้นเลย
ใช่
อ๋อโรงงาน
อ๋อ
อาจจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นจีนทรง
อยู่เกาหลีหมด
อืม
ทรงแต่ว่าเราก็คิดว่าเป็นเกาหลีแต่ว่าในป้ายเนี่ยจะระบุเลยอ่ะ
อืมอืม
Made in China Made in Korea อืมส่วนมากของ
อืม
อืม
เราในยุคนั้นจะเป็นเกาหลีทั้งหมดครับแท้
เกาหลี แท้ไหมแท้ใช่ไหม
แท้ครับแท้เกาหลีก็คือผลิตจากเกาหลีส่งมา
ร่วมสามร่วมสามสิบปี
พูดถึงตอนนี้ถ้าใครยังเก็บไว้อยู่ก็เฟี้ยวเลยนะ
ขายในไทย เฟียวราคานี่ไปไกลมากไปมาก
เออมีราคาด้วยคือมันเป็น original ในในในดั้งเดิมไง
โอ้ถ้ายังอยู่ป่านนี้โอ้
ยี่สิบกว่าปีสามสิบปีอะไรเงี้ย
พื้นพื้นน่าจะอ้าแล้ว
ไม่ก็เอามาซ่อมได้ไงใช่ป่ะโหดเอามาใส่กาวให้
ซ่อมได้ซ่อมได้ซ่อมได้
อ่า
มันอ่าคือพวกนี้เขาเน้นใส่ออกงานไม่ได้ใส่ทำงาน
ใช่ ไม่ได้ใส่ทุกวัน
เออแบบมีงานแล้วก็ใส่ทีนึงอะไร
อย่างคนที่ชอบสะสมของแบบที่เรียนแล้วจบแล้วเก็บมาเสื้อชงเสื้อช็อปรองทงรองเท้าก็มีหลายคนนะที่ที่ยังมีรองเท้าไฮเทคอ่าใช่
เก็บไว้
อืม
เห็นหลายคนเลยในในยุคของพวกเราก็
ไฮไฮเทครองเท้าก็ถึงเป็น
เยอะ
rare item ต้องเก็บไว้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่
เป็นเครื่องแบบ
ใช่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 
เป็นเป็นเครื่องแบบเลย
ผมก็ไม่รู้ใครออกแบบมาว่าเหมือน HI-TEC มันเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งสำหรับเด็กช่างสมัยนั้นที่ที่ที่ได้รับความนิยมในยุค
ใช่
เก้าสิบ นะถ้าหลังจากนั้นไปแล้วอาจจะอาจจะน้อยลงหรือก่อนนั้นอาจจะไม่มี
เออลืมไปผมพอดีรู้จักกับพี่วุฒินะพี่วุฒิ
วุฒิประชาชื่นอ่า
ใช่ อ่าวุฒิหนึ่งหนึ่งสองกับพี่วุฒิรูปเก่าๆที่เขาส่งมาให้ดู
วุฒิหนึ่งหนึ่งสอง
HI-TEC ทั้งนั้นเลย
เห็นโหด
โพสต์โพสต์เลยใช่
ลงเฟซอยู่ พี่วุฒิก็จะใส่
คือเดิมทีที่ที่เราเคยเห็นรูปเก่าๆของของชื่นนะฮะ
HI-TEC
ต้องเบอร์แดง
ช็อปดำเวิร์ดแดงอ่า
เบอร์แดง
เขาต้องเวิร์ดแดงอ่า
ไฮไลท์
นี่รู้เลยถ้าใส่เวิร์ดแดงไอ้ชื่นแน่นอนมาชุดนอก
ชื่นพอหลังหลังจากบทแดงไปก็ HI-TEC
ใช่ครับเป็น HI-TEC เริ่มเริ่มยุคมา
อ่า
แต่พี่วุฒิเขาบอกว่าปีสามสามแปดเขาก็เริ่มใส่กันแล้วหลายๆก่อนหน้านั้นเขาน่าจะใส่มาแต่ก็ยังไม่ได้ฮิตในในกลุ่มของพวกเขามั้งคิดว่าก็เหมือนกับบูนาโพนะครับเมื่อก่อนที่บอกว่าจะเป็นอาดิดาสสีขาวอ่าพักหลังมาก็เริ่มเป็นไฮเทคไฮเทค
อ่าอ่า ก็แสดงเป็นอยู่ในยุคที่เราเรียนพอดีไปดิสามแปดสามเก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะไล่
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับถูกต้องเลย
ใช่ไหม
พีพีคสุดๆก็น่าช่วงสี่สิบนะที่ที่
อ่า
อ่า
ว่าอ่าเราเราเรียนค่ำแล้วด้วยมั้งเราเป็นปวส
สี่ศูนย์สี่หนึ่งกะโดยประมาณนี้ฮะสี่ศูนย์สี่หนึ่งนี่ยุคโอ้โหรองรองเท้า
เออ โยโหไฮเทคเต็มเต็มโรงเรียนอ่ะ
ครับเกลื่อนใครไม่ใส่ HI-TEC นี่เชย
เอาผมถามหน่อยถามถามโหดเลยว่าทำไมต้องใส่ HI-TEC กับเด็กช่างเพราะอะไร
โอ้โหถ้าใช่เราอันดับหนึ่งนะการแต่งตัวในรูปแบบเราเราเคยเห็นบูเช้าแต่งมาโอ้โหแม่งหล่อเว้ยเท่เว้ย
ในความคิดเราอ่ะ เออ อ่า เออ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 
แม่งเนียบเลยเสื้อลายสก๊อตกางเกงยีนยัดในกางเกงยีนเนี่ยมันต้องคู่กับแรงเลอร์
เออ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  อ่า
บิ๊กจอนอ่าบ๊อบสัน
อ่า
บ๊อบสัน
อ่าถ้าถ้าเป็นของ
ขาจะแบบเดฟๆหน่อยกระบอกเล็กแบบเดฟๆหน่อย
อ่าใช่ คือ หุ่นหุ่นวัยรุ่นยุคนั้นมันก็จะไม่ได้อ้วน
ผอม
เอ้ยมันทุกคนอ่ะผมก็ผอม
อ่า เท่
เอวยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดไม่เกินไม่เกินแบบยี่สิบเก้าผมผมเคยเอวยี่สิบแปดนะ
โอ้
ตอนนี้ตอนนี้สามสิบ
เคยยี่สิบแปดด้วย
สามเก้า
นำหน้าไปเยอะเลย
ก็อ่า
อ่ะ เอาไงต่อต่อต่อ
ก็วัยรุ่นยุคนั้น สมัยเรียนอะนะอ่าในในยุคจะอายุยี่สิบกว่ากว่ายี่สิบต้นๆโดยประมาณมันก็จะหุ่นดีหน่อย
อืม
เพรียวเป็นรูปเป็นทรงเลยอ่า
เพียวอ่าต้องทรง
เท่เลย
ชะลูดชะลูดหน่อย ใส่เดฟเดฟอะ
ใช่
สรุปเท่เนี่ย
เท่เท่ครับมีเหตุมีโอ้ยยืนรวมกลุ่มกันเนี่ยโอ้โหเฮ้ยพวกนี้ยังกระดาราเลยเว้ยอ่านายแบบเลยของพี่บูเช้าๆเจอกัน
อ่า
มัน
บูบ่ายเนี่ย
มันดูเป็นรุ่นใหญ่ไหมเวลาเด็กช่างพอมาใส่ HI-TEC กับกางเกงยีนแล้วมันดูเป็นรุ่นใหญ่ไหมโตไหม
รุ่นใหญ่ครับใช่ดูดูดู up level ไปเลย
เออ
บางสถาบันนะฮะอ่านี่ไม่ไม่ได้พูดถึงเอ่ยนะ
เออเออ
ใส่ยีนไม่ได้ถึงปวสแล้วยังไม่ให้ใส่อีกอ่าก็ยังไปใส่รองเท้าผ้ามันมันก็ยังเป็นอีกเลเวลคนละเลเวลกับเราเลยเฮ้ยไอไอพวกนี้แม่งเท่จังวะแม่ง
อ่า เออ
ใส่ HI-TEC ใส่กางเกงยีนไปเรียนเสื้อเชิ้ตโอ้โหยัดในไอเราแม่งยังเสื้อขาวเออมันก็ไปประมาณนั้น
อื ม
มันก็เลยดูเป็นเหมือนดูโตขึ้นหน่อยดูเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นไปนิดนึง
ใช่ ผมบอกผมผมคิดว่ามันเป็นจุดขายของโรงเรียนด้วยนะที่ว่าเฮ้ยแต่งตัวฟรีสไตล์นักเรียนพี่เรียนอ่าใช่อยากไปเข้าอยากไปเรียนที่นี่เว้ยอืม
เฟี้ยว อ๋อแบบเห็นเอ้ยโหยีนเดฟ HI-TEC
ใช่มองดูตัวเองไอ้หากูยัง
ทำให้รุ่นต่อๆไปมันก็มองว่าเฮ้ยอยากไปเข้าโรงเรียนนี้เว้ย
รองเท้านันยางอยู่เลย ใช่ใช่
มันแต่งตัวเท่ดี
อ่า
ใช่
อ๋อ
อ่าเตะนี่กระชับนะครับของผมนี่สมัยเรียนเนี่ยเตะนี่แน่นเท้าจ้ะไม่มีหลุดออกจากเท้านะ
เออ เออ เขาบอกว่า
<laughs> วิ่งไวด้วย
ใส่ใส่ HI-TEC เนี่ยวิ่งไวไหมอ่ะถามหน่อย
วิ่งไวนิ่มครับนิ่มนิ่ม
วิ่งไว
วิ่งวิ่งหนีนะ <laughs> ไม่ได้วิ่งไล่เขานะวิ่งหนีเขา
อ๋อวิ่งหนี
คือมันอะไรมันกระชับหรือไงมันแน่นเชือกมันแน่นมันหุ้มข้อ
กระชับ ใช่กระชับเท้าไม่มีหลุดครับ
อืม
เคยเห็นบอกโอ้โหแม่งไล่หวดกันรองเท้าทิ้งอยู่นู่นข้างหนึ่งได้มาข้างเดียวไอ้
แต่ถ้าให้
HI-TEC นี่ไม่มีไม่มี
HI-TEC ไม่มีหลุด อ๋อเพราะมันรัดหุ้มข้อใช่ไหม
ใช่มันหุ้มข้อมันเหมือน
หลุด
อ๋อ
รองเท้าวิ่งได้เลยใช่หลุดยากแล้วหวดเข้าไปแรงๆนะโอ้โหเต็มท้องนี่ได้เรื่องจุกครับ
ยากหลุดยาก จุกนะอันนี้เรานะ
<laughs> เราได้โดนหวด
เขาว่าให้เขาว่า HI-TEC เนี่ยเตะหลับจริงไหม
จริงครับจริง
เพราะอะไร มันหนัก
มันกระชับจริง
ใช่มันกระชับเท้ามันกระชับเท้าใช่ครับ
มันหนา อ๋อ
แน่นอนเลยเหมือนเราใส่คอมแบทแล้วไป
ที่เด็กช่างยุคเก้าศูนย์ที่เขาใส่ HI-TEC เตะกันเนี่ยเพราะมันสาเหตุนี้ด้วย
ใช่ ใช่
คือมันหนัก
หนักหนักเตะหนักแรงกระชับ
อืมถ้าใครพลาดลงไปนอนนี่ก็เรียบร้อย
โอ้โห
เรียบร้อยยิ่งนอนนี่ยิ่งยิ่งจะได้ลุกเลยครับ
อันนี้อันนี้พูดถึงเราใช่ไหม
ยิ่ง พูดถึงเรา
เพราะเพราะเราเล่าประสบการณ์จริงที่เราโดนเนี่ย
ผมว่าเด็กช่างยุคเก้าศูนย์หลายๆคนก็ลิ้มลองรองเท้า HI-TEC มาหมดแล้วล่ะว่ามันหนักขนาดไหนหรือว่า
อืม
แต่
มันเป็นยังไง
แต่สมัยนั้นนะ ไปจอดจอดไว้นะ จอดไว้หน้า
หาย
ไปหาเพื่อนหน้าหอ
หอ เรียบร้อยฮะออกมาไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
หอพักชายกลับมา
หายไหม
หายหมดครับ
หายหมด
อ๋อ
ไม่จำเป็นว่าเป็น HI-TEC คอนเวิร์ตหุ้มข้อ
หนึ่งในนั้นผมก็หาย
ก๊อฟรองเท้าหายด้วยเหรอเอาเล่าเล่าเล่าประสบการณ์รองเท้า
หายดิ
HI-TEC หายหน่อยตอนนั้นไปไหนไปไหนมา
ก็ไปห้องห้องห้องเพื่อนเนี่ย
อ่า
ที่เป็นเหมือนคอนโดอะ
อ่า
เราเข้าไปแล้วก็จะเตรียมกินไงแต่รองเท้าไม่ได้เอาเข้าในก็วางเรียง
วางไว้หน้าประตูเหรอ
หน้าประตูเลย
อ๋อรอแมวเลย
โอ้โหเราว่าเราก็กลิ่นก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะแม่งยังไปอ่ะ
เหมือนรองเท้าแตะ
หายไหม
ฮะ
หาย
หายดิออกมา
ออกมารองเท้าไม่อยู่
ไม่อยู่แล้วตีนเปล่า
เหมือนรองเท้าแตะสกอร์จอดหน้าบ้านหายหมดยุคนั้นหาย
อ่า
อืม
หมดอย่าไปจอดมั่วไม่ได้นะ
มันมันเหมือนเฟอร์นิเจอร์นะ HI-TEC นี่เหมือนเฟอร์นิเจอร์เลยอ่ะ
เออแต่ผมมีบางคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์ว่าใส่ HI-TEC แล้วเท้าเหม็นจริงๆไหม
โอ้โหแหม่
เหม็นครับเหม็น
มันอบ
มันเป็นรองเท้าหนังที่เราจะไม่ค่อยได้ซัก
เออ
อืมใช่ครับเพราะว่าด้วยความ
ใช่ไหม
มันซักสีมันก็ไม่ได้ดิมันจะขึ้นเป็น
ที่เป็น ใช่ มันเป็นรองเท้าหนัง
หนังเป็นขนน่ะ
อ๋อมันทำให้อบ
หนังใช่ครับหนังกึ่งผ้าใช่
ชื้นและส่วนพอหุ้มข้อเนี่ยทำให้การระบายอากาศมันน้อยลงด้วยมันคือ
อ่า
อ่า
มันแน่นไปหมดเลยมันรัดสูงอะไรเงี้ย
ใช่ เอาตากแดด
แกะออกมานั่งต้องไปถอดรองเท้าล้างตีนอ่ะก่อนเข้าห้องเลย
เออมันเป็นเสน่ห์ใช่ไหม
โอ้โห
ตากแดด
มันเป็นเสน่ห์ของสายนี้
ซักไม่ได้ด้วยเออ
สาย HI-TEC ต้องยอมรับกลิ่น
ใช่ โอ้โห
รองเท้าให้ได้
วิธีการนะ
ฝนตกนี่ต้องเดินหลบแล้วกลัวมันเหม็น
เอ้ยแต่เรื่องจริง
เรื่องจริงไหม
ก็สี่คนเดินเข้ากันเนี่ยถอดเนี่ยหืมล้างเข้าน้ำมันล้างก่อน
นี่ถ้าเกิดว่าไปเข้าห้องเรียนแล้วถอดรองเท้านั่งเรียนเป็นไง
โอ้โหหลับ
โอ้โหไม่ได้เรียนนะครับอันนั้นนะ
หลับ
นึกว่าปลาเค็ม
เอ้ยแต่มันมีวิธีที่เขาให้ใช้ก็คือเอากระดาษหนังสือพิมพ์
อ่า
อื ม
การเก็บรักษานะตากแดดโดยตรงก็ไม่ได้นะกาวไปหมดเหมือนกันเพเยอทุกอย่าง
เออตาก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 ลมตากลม
เอาตากในร่ม
อ่า
แห้งแล้วเอากระดาษหนังสือพิมพ์อ่ะยัด ให้ดูดความชื้น
ใช่ใช่
เอาเป็นว่ายุคยุคเก้าสิบเนี่ยมันเป็นมันเป็น สิ่งที่ฮิตมากๆใช่ไหมโหด
ใช่ใช่
ฮิตแบบ หยุดไม่อยู่เลย
คือทุกคนต้องรู้จักรองเท้า HI-TEC
ในยุคนั้นคือหยุดไม่อยู่เลยใส่จะเป็นสีขาวมันออกอะไรแบบเทาขาวๆ
ใช่
มีเทามี
ก็มีนะเขาเรียก
ใช่
เทามี
สีอะไรผมไม่ค่อยรู้
ม่วงมีน้ำเงิน
เทาเทาน้ำเงินอันนั้นน่าจะเป็นของ rare item เพราะว่ามันไม่ค่อยผลิตโอ้โหราคาตอนนี้นะที่เคยเจอดูในเพจ
น้อยใช่ไหม
หมื่นสอง
อ
โอ้โ
หมื่
ืม
ห
นสองนี่มือสองนะครับของเกาหลีแท้
สีดำล้วนมีไหม
สีดำล้วนมีครับส่วนมากจะเป็นเด็กอาชีวะที่ของรัฐบาลที่ใส่กัน
ใส่ HI-TEC สีดำล้วนเหรอ
อ่าอย่างเทคนิคอ่าขอเอ่ยชื่อนะเทคนิคสมุดบางปูเทคนิคสมุดปราการเมื่อก่อนเขายังใส่ในยุคเราผมเห็นใส่
อ๋อ ก็จะใส่สีดำล้วน ใส่สีดำล้วนกัน
ใส่ HI-TEC ให้ดำล้วนดำล้วน
อื ม
อ๋อเพราะเพราะเนื่องจากกฎเกณฑ์เขาต้องเป็นดำนะเขาไม่ว่าอ่า
อืม อ่าใช่ ใช่ใช่เคยเห็นเคยเห็นอยู่
แต่สียอดนิยมในยุคนั้นเนี่ยคือสีน้ำตาล
น้ำตาล
ใช่ผมชัวร์เลยว่าเป็นสีน้ำตาลเพราะว่าเห็นทุกคนเป็นสีน้ำตาลที่เราใส่ผ่านตาเราอะนะ
อืม
สีน้ำตาลไอ้ลายก้างปลา ก็จะจางนิดนึงหลากสีไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องสีอะไรเลย
โหด ก๊อปและ HI-TEC ที่มันเป็นสีสีอะ ยุคนั้นมันมีไหม
สีม่วงสีอะไรมีครับแต่
เออ
มีแต่น้อยมันน้อย
ว่าเขาไม่ค่อยนิยมอ่าเขาไม่ค่อยนิยม
มีไหม
มี
อาจจะขายไม่ออก
มันโอ้โอ้
ไม่ค่อยไม่ค่อยส่งไทยผมว่า
แต่ก็มีคนใส่
มีมี
มี HI-TEC นี่มีมีทรงที่เขียนว่า Shoes Lady ด้วยคือเป็นรองเท้า HI-TEC แบบทรงที่พวกอ่าใช่ครับ
ผู้หญิงเหรอ ต่างกันยังไงมันต่างยังไงคือ
ไม่ไม่ต่างแต่มันจะเป็นเบอร์เล็กกว่าและจะหนาอ่า
อ๋อคือ
อ๋ออาจอาจ
เบอร์เล็ก
ขนาด
ใช
อาจจะ
ขนาดจะ
่
ข้ออาจจะเตี้ยลงนิด
น้อยลง
ใช
นึงเพ่ราะว่าผู้หญิงก็ช่วง
ถ้าเราเราสังเกตเลยฮะในป้ายมันจะเขียนเลยว่า shoes lady lady
ผลิตมาเพื่อผู้หญิงหรือคนที่เท้าเล็กใส่เท่านั้น
ครับ ใช่ใช่ ใช่บางคนอาจจะเท้าเบอร์สามสิบแปดเบอร์สี่จุดห้าเนี่ย
เอ่ออย่างเราใส่ไม่ได้เพราะเราเท้าใหญ่
มี ครับ ใช่ใช่
ผู้หญิงใส่ก็เหม็นกันนะตีน
โอ้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งนะฮะไปซื้อรองเท้า
ก็ต้องลองดู
HI-TEC ที่เต๋อจักร
นี่ขอประสบการณ์หน่อย
จุด จุดรวมอาชีวะ ไอเราให้เฟืองไว้ให้เทพช่างอุ้ยฝั่งนู้นแก๊งไหนวะ
เออ
อุ้ยฝั่ง <laughs> คือเดินเลือกกันเนี่ยเอาแล้ว
เฮ้ยไปชุดนอกเนี่ยเหรอตอนนั้น
ไปชุดนอกแล้วก็คือแต่มองกันอยู่แล้วคอมเมนต์กัน
แต่แต่แต่หัวแต่หัวผักอ่ะใช่อ่ะ
คือคือว่าถ้า <laughs> คือคือรู้เลยว่าไอ้นี่ไม่ใช่พวกเราและไอ้พวกไหนมันจะเล่นเราหรือเปล่าวะมากลุ่มละหกคนห้าคน
ก็คือกลุ่ม
แต่แต่ก็ไม่ค่อยมีเรื่องกันนะคือไปซื้อของถ้าไม่เจอโจทย์กันจริงๆ
ก็คือกลุ่มที่ไปชุดนอกจะไปซื้อรองเท้านั่นแหละแล้วก็ชวนเพื่อนไปเราก็ไปของเราก็ไปเจอกัน
ใช่ใช่ อ่า ใช่ใช่ใช่
ก็สี่โรงเรียนสมมติห้าโรงเรียนเขาก็ไปกันสี่คนเหมือนกันอ่ะ
ที่นู่น จุดมุ่งหมายคือไปซื้อรองเท้า HI-TEC
ใช่
ใช่ไปเดินจตุจักรไปเดินเที่ยวแต่ว่าเฮ้ยเราต้องไปไปซื้อรองเท้า
อ๋อ
HI-TEC ไปดูไปดูว่าเฮ้ยลายนั้นลายนี้สวยอ่าจะไปซื้อกัน ไป ไปเจอต่างสถาบันกันที่นู่นโอ้โหดีที่ไม่มีเฮ <laughs> เจอบ่อยจตุจักรนี่เจอบ่อยเลยแหล่งรวมอาชีวะแหล่งรวมยุควัยรุ่นนะยุคนั้นนะ
แล้วทุกวันนี้โหดถ้า
ซื้อของ
น้องๆหรือเพื่อนๆที่ดูรายการเราเขาอยากได้ HI-TEC มาใส่มันหาซื้อได้ไหมอยู่ที่ไหนอะไรยังไงตอนเนี้ย
HI-TEC ทุกวันนี้ถ้าเป็น HI-TEC ของมีงานเวียดนามนะราคาพันกว่าบาทพันสองพันสามมีครับเห็นเอ่อบางบาง
มีไหม ตามเพจ
เหมือนเหมือนกันหมดเลยไหม
ขายอยู่บาง บางต้นอ่าบางต้นครับ
เหมือนเหมือนหมดเหมือนปกติหมด
ทรงทุกอย่างเหมือนของเกาหลีครับแต่ว่าอาจจะด้วย เอ่อผลิตภัณฑ์อาจจะไม่ไม่ไม่เหมือนกันเพราะว่าเป็นงานอ่าใช่เป็นงานเป็นงานของเวียดนาม
มีความต่าง อ่า
ไม่ใช่งานเกาหลี
ก็คือยังหาได้อยู่ยังหาใส่กันได้อยู่ทุกวันนี้
จะหาได้อยู่ครับ ใช่เป็นมือหนึ่งนะอ่าครับแต่ถ้าของเกาหลีก็จะมีหลายเพจเพจเพจก้างปลาเพจแมวเซาเพจเอ่อบางจอนนะเพจ
อืม อืม
HI-TEC เนี่ยผมผมไม่
แล้วที่มันแพงๆทุกวันนี้มันเพราะอะไรหรือว่ามัน
โอ้ มันมัน rare item ครับพี่แหลมเขาก็ใส่เห็นไหมครับยิ่งดารายิ่งสีคิง
พี่พี่แหลมโฟคิงอะนะที่เล่นเป็นพี่บ่ากนกอะ
<laughs> พี่ ใช่ อ่าใช่ครับ
ในรูปนะใส่ HI-TEC
ใช่ใช่
ไอเด็กไอเด็ก
รูปนั้นอะไรเออพี่แหลมใส่เนี่ย
รุ่นนั้น รุ่นนั้นสีนั้น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะร่วมหมื่นนะอีกขาดบาทเดียวเป็นหมื่นเลย
จริงดิ พี่แหลมใส่เท้าคู่ละหมื่นเลยเหรอ
นั่นแหละครับคู่นั้นอ่ะตอนนี้ราคาพุ่งเป็นของ rare item ไปเลย
นี่ถ้าคนดูอยู่ก็ต้องรีบไปหาใส่เลยใช่ไหม
ใช่
อยากได้แบบพี่แหลมก็ต้องลงทุนหน่อย
ลงทุนลงทุน
จะสีคล้ายๆกันโอ้ไม่ใช่
ไม่ไม่ของพี่แหลมเขาจะ อ่าเขาเขาจะเป็นทรงนั้นนะฮะแต่ว่าแถบสีน้ำเงิน
และ item นี่คือแล้วเป็น made in อะไรอ่ะพี่แหลม
เกาหลีครับดูดูเรารู้ได้เลยเราดู
เกาหลีแต่คือมันเป็นแบบ rare item เลยมันอืม
ใช่ ของพี่แหลมนี่รู้สึกว่าที่ร้าน ร้านก้างป่านะเพจก้างป่า
เพจก้างป่า
ใช่เพราะว่ามีลายเซ็นด้วยเคยเคยเห็นแล้วลายเซ็นของพี่แหลมอืม
ยอด สุดยอดเลยเพราะว่าในหนังโฟคิงจะเข้าอ่ะรองเท้า HI-TEC กลับมาฮิตแน่นอนเพราะพระเอกใส่
ใช่
HI-TEC ในเรื่อง
ใช่
หรือว่าเด็กช่างคนอื่นที่เข้าฉากอ่ะก็อาจจะใส่ด้วยมันทำให้เด็กอาชีวะหรือเด็กไม่ต้องอาชีวะก็ได้เวลาเขาดูอ่ะเขาอาจจะเฮ้ย
ใช่ใช่ ในในยุคเราอะมัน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 เป็น
ไปหาใส่กัน
memory ความจำว่าเฮ้ยแม่งใช่เว้ยต้อง HI-TEC เออเรารู้เลยอ้าว
ถ้าเห็น เออ
HI-TEC มาอีกแล้ว
เออ
เออแต่ก็ยังงงอยู่ว่ามันหายไปพักหนึ่งนะหลังจากที่ยุค เก้าสิบ
หายไหม
บูธ HI-TEC หายไปหมดเลยเตาจากก็ไม่มีไม่มี
ไม่มีขายเลย
เออ
ขายเลย
เหมือนเหมือนเหมือนกับว่า อ่าความนิยมมันลดลง
อ่า
ความนิยมมันน้อยลง
เพราะว่า
การแต่งตัวของวัยรุ่นก็เปลี่ยนด้วยนะเราคิดว่า
ส สถาบัน ของพี่ๆเขาก็หายไปด้วยไง
อ่า
มันเปลี่ยนไปใช่ไหม
อ่ามันมันเปลี่ยนวิธีการมันไม่มีแล้ว
ใช่ใช่ เปลี่ยนแนวการแต่งตัวไป แต่ว่าที่ยังเหลือก็คือ Converse ก็ยังเหลืออยู่เหมือนเดิม
ก็ Converse นี้
ไม่มีวันตายเลยฮะ
หนึ่งอมตะ
อ่า
หาซื้อง่าย
ใส่ใส่ได้ทุก
ใช่
ราคาก็
ขาสั้นขายาว
ราคาก็จับต้องได้
ทุกรุ่น
ทุกรุ่น
ด้วย ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ Converse ก็พอจับต้องได้ไหม
สองขวบสามขวบถ้าหัดเดินแล้ว Converse ต้องมีแล้ว
อืม
<laughs> ใส่ยันแก่ตั้งแต่เกิดยันตายอะ
เออ
Converse เนี่ยแน่นอนจริง
ไฮ HI-TEC ก็เปรียบเสมือนเหมือนเหมือนเหมือนเป็นช่วงเวลา
เออ
หมุนแล้วก็วนกลับมา
อืม
ถูกไหม
เหมือนวงกลมฮะ
ใช่ป่ะ อ่าไอยุคเราที่ที่เรานะปีสี่สิบจำได้โอ้โหฮิต
อย่างอย่าง อันนี้พูดถูกอย่างที่ก๊อฟพูดก็น่าน่าจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ว่าเฮ้ยสถาบันที่เขาเคยใส่กันที่เท่ๆนะเขาก็หายหายไป
อ่า
ปิดตัวลง
ใช่ปิดตัวลงมันก็เลยไม่มีแนวแฟชั่นที่ว่าเฮ้ยเราต้องเฮ้ยอย่างนั้นเว้ยแม่งเจ๋ง
อ่านั่นแหละ
อ๋อคือรอยต่อมันหายไป
เจ๋งอ่า ครับ
ใช่
แล้วเด็กรุ่นใหม่พอเข้ามาเนี่ยมันไม่เห็น
ใช่
ไม่เห็นแล้ว
จุดนี้แล้ว
ใช่
ไม่มีการใช่ใช่
ไม่ทัน อืม
อย่างอย่างอย่างเราอ่ะอย่างเรานะปชเรา
อืม
รองเท้าหนังเราเราเรา
คิกเกอร์
เป็นของผมเป็น heavy
เออ
อ่า
อ่ะเราใส่ heavy หัวจะอ้วนๆหน่อยเหมือนรองเท้าหัวเหล็กพื้น
อืม อ่า
อ่า
หนา
ฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อ่ะของเราจะ heavy
อ่า
นะ พอพอเรามาปสอ่ะเราใส่ HI-TEC แล้ว
อืม
ถูกป่ะ
มันเป็นรอยต่อที่เราเห็นยังเห็นอยู่รุ่นพี่ใส่อยู่
อ่ะเห็นอยู่มันเป็นอย่างนั้น แต่พอณปัจจุบันนี้หรือพอที่บอกว่าอยู่ดี HI-TEC มันหายไป
อืม
เมื่อก่อนทุกห้างมีหมดช็อป HI-TEC มีหมดเลยมีร้าน HI-TEC เลย
ใช่ อ๋อเดี๋ยวผมผมก็คิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนของการผลิตด้วยเพราะว่าบูธ HI-TEC ก็เปลี่ยนเป็นแมกนัมไปแล้วนะทุกวันเนี้ย อ่
อ๋อใช้ชื่อเป็น
อืม
า
เอ่อบริษัทแมกนัมเหรอ
ชื่อ อ่าแต่ว่าของของแบรนด์
แต่ว่าขาย
HI-TEC ก็ยังอยู่อยู่แบรนด์
อยู่ในในใน
ใช่
เอ่อร้านแมกนัมอย่างเงี้ยเหรอ
จะเปลี่ยนเป็นรองเท้าบูทรองเท้าทหารเป็นรองเท้าเดินป่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมากกว่า
อ๋อแล้ว
ที่ที่อิมพีเรียลสำโรงก็ยังมีอยู่นะ
ยังมีอยู่ไหม
มีครับวันนั้นไปเจออยู่
แล้วทุกวันนี้ถ้าเกิดไปเดินอิมสำโรงเนี่ยยังหาซื้อ HI-TEC ได้ปะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว
อ๋อ
หมด
โอ้แสดงว่ามันเป็นเป็นเป็นยี่ห้อ rare item เลยเว้ย
<laughs> เมื่อก่อนตลาดอิมตลาดปัดไอตลาดทำเราเนี่ยนะตลาดทำเราเนี่ยโอ้โห
อืม
อ่าอ่า
แน่นอนเลยยุคนั้นเยอะมากเลยแรงรวมแรงรวมอาชีวะเหมือนกัน
อืมตลาดธรรมนะ
เฮียเหลิมศาสตร์บูวิ เทพช่างอุดปิโอ้โหแถวนั้นเยอะมากเลยตลาดทำขายของได้กางเกงยีนไปซื้อที่นั่นก็เยอะผมก็ไปซื้อที่นั่นแหละกางเกงยีน
ตลาดธรรมอะนะ
ถ้าเราไม่ อ่าใช่ถ้าเราไม่ไปไกลนะไม่ไปถึงจากจากตลาดทำเนี่ยโอ้โหของเยอะส่วนมากเด็กใต้มาขายนะ
ก็ถ้าไปจากจากก็ได้ได้ส่วนลดไปร้อยยี่สิบ นะ
เออ
แต่ซื้อตลาดธรรมก็แพงกว่าร้อยหนึ่งแค่นั้นเองต่อได้ยี่สิบบาทก็ตลาดธรรมก็ได้มั้งไม่ต้องไปไกล
เดินดูหน้าดูหลังนะสมัยก่อนมองซ้ายมองขวาบัว <laughs> โดนใครก็ไม่รู้
แล้วสมัยก่อนเขาบอกว่าเด็กช่างเวลาเจอตบยึด HI-TEC นี่จริงไหม
จริงดิ
จริงจริง
เล่าเล่าหน่อยเล่าหน่อยมีไหม
ผมยังไม่เคยเจอแต่ว่าในห้องน้ำเนี่ยเออเอาเลยต้องถามก๊อฟ
อ่าก็พี่พี่พี่เขาแหละพี่พี่เขา
ไม่เคยเจอ เคยเจอเคยเจอแต่ฮะอ่ารองเท้าแตะสกอร์
เด็กช่างเจอเวลาบางทีมันก็มีตบยึดรองเท้าเหมือนกันนะบางทีเออใส่เออหลงคนเดียว
อ่า หลงไปคนเดียวนะเดิน
ก็
อ่ะ
เท้าเปล่ากลับบ้านเลย
HI-TEC
เออ
HI-TEC มันเฟอร์นิเจอร์เลยนะ
ก็เอาไงมันมี
อ่า
มือมือ
คู่ละพันกว่าบาทอ่ะ
มือสองขายห้าร้อยนะ
แล้วสมัยก่อนเราจะซื้อได้คู่หนึ่งนี่ไม่โอ้ยเก็บเงินแทบตาย
เงินพันแปดสองพันในสมัยก่อนถ้าเท่ากับยุคเราก็จะประมาณสี่ห้าพันร่วมหมื่นได้นะในในถ้าย้อนไปอีกสามสิบปี
ถูก นี่ถ้าหลุดไปคนเดียวใส่ HI-TEC นี่เป็นไง
เรียบร้อยเนี่ยหมดตัว
ตีนเปล่ากลับบ้านแน่นอนเลย <laughs> โดนสอยอ่ะ
ก็ผมถึงบอกว่า มันเหมือนเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งมันเหมือนโทรศัพท์อะอ่ะถ้าจะยังไงมันต้องมีอะ
ยุคนั้นเออมันต้อง
อย่างไปเจอโจทย์อ่ะเอ้ยไม่ใช่โจทย์หรอกอาชีวะต่างสถาบันเฮ้ยนี่ใส่แหวนสวยเว้ยขอแหวนหน่อยเฮ้ยเหลือบมาเห็นรองเท้ามึงถอดรองเท้าด้วย
อ่า เอาแล้ว
เอารองเท้าด้วย
ถอดถอด
เอา
เอาแหวนด้วย
มึงถอดมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ให้เร็วให้เร็วแม่เลย
ก็มือสองเห็นมาขายกันห้าร้อยสี่ร้อยโอ้โหมาพร้อมกลิ่นด้วยนะเออเขา
ใช่ขายได้ขายได้
เออ
ขายกันนะ
เออ
ซื้อของเพื่อนนะที่อ่ะซื้อของเสือบากมาเนี่ยบากยี่ห้าเราเนี่ยบากเทพช่างเนี่ยซื้อมาอยู่แปดร้อยพันเขาซื้อมาสองพันกว่าบาทนะ
อืม อืม
ในยุคนั้นก็หาได้เยอะสงสัยน่าจะไปตบมานะ
คือคือในในในโรงเรียนเราในเทพช่างเราอ่ะ
เออ
ก็กูว่ามันก็เอากันเองแล้วก็มาขายกันนี่แหละ
อ่า
อื ม
ก็เยอะก็ห้าร้อยหกร้อย
แล้วเด็กช่างตอนนี้ยังใส่ HI-TEC กันอยู่ไหมโหด
มีครับมีมีบ้างมีป่าปลายรวมถึงต่างต่างจังหวัดก็เริ่มมีแล้วนะ
มีไหมมีไหม อื
เห็นเห็นเห็นเยอะอยู่แต่ว่าเขาการแต่งตัวมันจะไม่เหมือนในยุคของของของพวกเรานะที่เป็นรองเท้าขากระบอก
ม
การกางเกงอ่าขาเดฟกระบอกทรง
ขาเดฟอ่าเขาจะเป็นกางเกงทรงกระบอกใหญ่กระบอกใหญ่มัน
อ้วนหน่อย
มันจะดูอ่ามันจะดูแปลกๆไปไม่เหมือนในทรงของเรา
อืม
คือ
ในใน
อืม
มันไม่ทรงตรง
ยุคของเรา อ่ามันมันมันจะ
ในยุคยุคยุคเราจะเป็น
อย่างอย่างของเราเนี่ยถ้าใส่อย่างเงี้ยมันก็จะมองเห็นแบบเต็มเต็มหมดเลย
อ่าเห็นรองเท้า
ต้องคุมไปเลย
ถ้าใส่ขาใหญ่ขึ้นมามันก็ดูแต่เห็นแต่ปลายปลายมันมัน
อ๋อ
การแต่งตัวในในแต่ละยุคมันน่ะที่ว่ามันมีการอ่าใช่ครับ
เปลี่ยนไป
มันก็คือเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งเลย
อ่า
ที่ที่เวลาการแต่งตัวของเราก่อนจะไปโรงเรียนหรือจะอะไรก็แล้วแต่จะไปคอนเสิร์ตสมัยนู้นเรามีคอนเสิร์ตไง
อืมอืมอืม
ใช่
เราก็ต้องแต่งองค์ให้ครบ
อ่า
ใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอพูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตนะถ้าไปสถาบันเอาเอาง่ายของเราดีกว่า
อืม
เวลานัดกันนี่เขียนในห้องน้ำเลยนะเขียน
เอาของเราเนี่ยชัด
อืม
กระดาษแปะในห้องน้ำนะ
ๆอ่า
สมัยก่อนเทคโนโลยีมันไม่มี
อ่า อ่าไม่มีไม่มีไลน์ไม่มีที่จะต้องนัดกัน
โทรโทรยังโทรอยู่มั้งศูนย์สองอยู่มั้งตอนนั้น
อ่าโทรศัพท์บ้านนะนะโทรโทรเป็นรายบุคคลแต่นี่ติดไว้ก่อนเลยล่วงหน้าในห้องน้ำกระดาษ
เออ
เอ สี่ คอนเสิร์ตที่นู่นที่นี่วันนี้เจอกันที่ไหนโอ้โห
อ่าอ่านคนหนึ่งก็
เป็นเป็นจุดนัดพบกันเลยใครไปห้องน้ำก็เจอว่าเฮ้ยนี่นัดพบกันนะ
อ่าน อ่านคนหนึ่งแล้วก็ไปบอกเฮ้ยจะไปกันเปล่าไป
ไปกระจายข่าว
อ่าใช่
เมื่อก่อนใช้แบบนั้น
ใช่ใช่
ใช่
มีเสน่ห์ตรงนี้แหละมันไม่ง่าย
อ่าที่เขาถามว่ายุคเก้าสิบเขาไม่มีโทรศัพท์เขาติดต่อกันยังไงเขียนกระดาษแปะไว้น้ำน้ำใครไป
เออ
แล้ว
ฉี่ใครห้องน้ำไปเจอ
เอาพูดถึงนิดนึงสมัยก่อนนี่ถ้าใส่ชุดนอกเนี่ยสมมติเรียนต่างสถาบันเนี่ยมองที่รองเท้านี่รู้เลยไหมว่าเด็กช่าง
รู้ครับรู้ครับ
ถ้าใส่ HI-TEC มานี่แน่นอนเลยไหม
แน่นอนเลยเพื่อน
ใส่เสื้อลายสก๊อตอ่ะก็มองออก
เรา อะไร ไม่ไม่มันมันเขาเรียกว่าทรงมันจะคนละคนละทรงกับพวกเรานะ
มองยังไงก่อน อ่า
เอาอย่าง อ่าเอาเอาอย่างเทคนิคเทพอ่ะสมัยนั้นนะนะ
อ่า
ทรงผมเขาก็ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนพวก
ไม่เหมือนกัน
เพราะที่เขาเขาก็ผมยาวได้นะ
ไม่เหมือนกันอ่าใช่
อืมอืม
การแต่งตัว โอเคเขาก็เฟี้ยวไปอีกแบบเท่ไปอีกแบบแต่ว่ามันไม่ใช่แนวของพวกเรา
อืม อ่า
อย่างเราไปเจอ อ่าเทพช่างชุดนอกอย่างแต่งตัวแบบยุควัยรุ่นยุคนั้นไปเจอบู
อืม
ที่เป็นชุดนอกเหมือนกันก็รู้นะเฮ้ยไอ้นี่ไม่ใช่เทพช่างเว้ยนะ
ไม่ใช่
ผีเห็นผีอ่ะ
อ่า
เลยเลยละ
เห็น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 ก็รู้ว่าเขา เขาไม่ใช่เราอ่ะ
เอ่อ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเราเขามองเราออกเรามองเขาออก
มองกันออกแน่นอนว่า คนละโรงเรียนแน่นอน
แต่จะไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเฮ้ยไอ้นี่คือบูหรือเปล่าแต่บูนี่เขาบูบลูยีนอยู่แล้วเราเราสามารถเรา
อืมส่วนใหญ่เขาจะใส่กางเกงสีน้ำเงิน
อ่ายีนยีนน้ำเงิน
อืมแต่เราก็จะเป็นยีนดำนะยุคนั้น
ดำเนี่ยของเราต้องดำเนี่ยครับ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะทั้งโรงเรียนภาคค่ำนะตอนนั้นนะ
เทปช่างครับ
แต่ตอนหลังยีนน้ำเงินก็มีก็ใส่กัน
ใช่ก็ก็การนี่แหละการแต่งตัวมัน
มันก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
ตามยุคสมัยอืม
ก็ก็ที่บอกเหมือน HI-TEC อะช่วงนู้นมีปุ๊บแล้วก็มาช่วงหนึ่งสี่สามสี่สี่เริ่มหายเริ่มหาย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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ดีกลับมา
อืม
ของวินเทจของแนว rare item ก็เริ่มกลับมาเพราะว่าหนังสีคิง
ถูกต้อง
บูมขึ้นยุคเกิดบูม
คือหนังสี่คิงเนี่ยมันทำให้ค่านิยมหรือการแต่งตัวหรือรายละเอียดต่างๆในยุคนั้นอ่ะมันมันรีกลับมาอีกครั้งหนึ่งมันย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เออเออมันกลับมากลับ
ในในยุคของเราเนี่ยก็ถ้าเป็นเด็กๆก็จะดูหนังเรื่องแฟนฉันแล้วก็เลยเอ้ยใช่ใช่นี่แหละแล้วแบบเด็กอ่ะเล่นปั่นจักรยานเล่นกันเออในในยุคนั้นมันมีจริงใช่มันมีจริง
ใช่ใช่ อ่า อืมอืมอืม
ปั่นจักรยานจากตรงนั้นไปเที่ยวตรงนี้มันเป็นเป็นแบบยุคเก่าๆยุคเก่าๆใช่ยังยังมีอยู่
อ่ะขอบคุณเสื้อหน่อยวันนี้โกโหด
ก็
อ่าอ่า
ทำเสื้อมาให้
เสื้อสวย
เสื้อเสื้อสวยมีมีมีข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนิดนึง
เอ
ๆอ่า
อ่า
อเป็นรูปรองเท้านะครับแล้วมี HI-TEC อันเล็ก
รองเท้าเลย อ่าอันนี้ก็
เอฟซี High-Tech Thailand
ๆอ่าในเมื่อคอนเทนต์วันนี้อ่ะก็บ้าไป
ก็ ก็คุยเรื่อง
HI-TEC
รองเท้า HI-TEC ซึ่งมันเป็นเหมือนกับเป็นในยุคนั้นยุคยุคเรา
ก็เลยทำเสื้อมาให้
ก็ต้องขอบคุณพี่โหดโกโหดอ่
โกโหด
ครับผม
า
ถ้าคนสนใจ
ก็ direct ตรงหาโกโหดได้เลย
ทำแจกนะเดี๋ยวหาว่าทำขาย
เอ่อเอางี้ใครที่ดูรายการแล้วชอบเสื้อ HI-TEC ก็เดี๋ยวทัก Facebook
ทักอ่าทักหาพี่โหดได้เลย
ไปหาพี่โหดกรุงเทพช่างภาคค่ำรุ่นหนึ่ง
ภาคภาคสมทบรุ่นหนึ่ง
ภาคสมทบปวชปวช
สมทบรุ่นหนึ่งปวชปวชสมทบ
ปชปช
เอ่อโกโหดปวชเขาเรียกภาคสมทบใช่ไหมตอนนั้น
ภาคสมทบครับเราจะเรียกเป็นปวชค่ำ
ปวชสมทบรุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่ง
อ่า
รุ่นหนึ่งนี้ใส่กางเกงยีนนะเรียนเลยฮะ
เกงยีนไปเรียนเลยใช่ไหม
ตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปเรียนเลยยันปีสุดท้าย
ไม่ต้องใส่กางเกงผ้าเพราะเป็นภาคค่ำใช่ไหม
ไม่ต้องใส่กางเกงผ้า
อ่าเป็นภาค
ใช่ภาคสมทบ
ก็ใส่เหมือนปวสเลยกางเกงยีนเหมือนกันเลยแต่งตัวเหมือนกัน
ใช่ครับแต่ง เหมือนกันหมดเลยในอยู่กลุ่มเหมือนบูค่ำอ่ะเอากูโบกไปหาบู
อ่า อ่า
บูค่ำนี่เราจะไม่รู้เลยว่าเอ้ยใครปวชปวส
เขาก็แต่งตัวเหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลย
แสดงว่าปวชค่ำยุคนั้นกับปวสค่ำก็แต่งตัวเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ๋อ
อายุก็จะไล่ไล่เรียงกันไอ้พวกค้างปีเกเรเหมือนกัน
เออ เออ
แต่จริงแล้วเหมือนชอบมาเรียนรัด
อ่าแล้วขอบคุณแหล่งผลิตเสื้อให้เขาหน่อยจากไหน
เอ่อวอลสกรีนครับ
หรือ
นากลางนากลางยี่แปด
อ่าหรือนักกั้งกรุงเทพช่างรุ่นยี่แปด
อืม
เขาก็ทำ
เขาก็ทำให้เขาก็จัดให้
เสื้อช็อปเสื้อสกรีนเสื้อ
หลายรูปแบบ
เด็กช่างอ่ะ
ทุกอย่าง
เออออกแบบมาแล้วก็ติดต่อ
เสื้อรับน้องเสื้อรุ่นเสื้อ
อ่าเสื้อสาย
สถาบันอ่าเขาทำหมด
ไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพช่างอย่างเดียวนะกังเขาทำทุก
อ่านากลางทำ
ทุกสถาบันเลย
ทุกสถาบันใครสนใจอ่าใครสนใจก็เดี๋ยวทักกังไปก็ได้เผื่ออยากจะทำเสื้อสวยๆแบบ
เหลิมศาสตร์ชื่นเขาทำหมด
เสื้อใครใครอยากได้เสื้อ
นี้
เอฟ ซี เมียอะไรเงี้ยอะไรก็ได้
แต่วันนี้โกโหก็ทำมาให้เราสองคนใส่ด้วยใน
ครับ
ขอบคุณ
ในคอนเทนต์ของ
ผม
HI-TEC
HI-TEC
นะแล้วก็โกโหดก็มาให้ความรู้เรื่องรองเท้าเรื่องแฟชั่นการแต่งตัวรองเท้าสมัยนั้น HI-TEC
ในในฐานะนะที่ผมเคยขายไงเมื่อก่อนเป็นพ่อค้าพ่อค้าเคยขายครับขายมาเป็นร้อยๆคู่เลย HI-TEC รับจากเพจ
เคยขายด้วยใช่ไหม โอ้โห
eBay มาจากนอกเลยนะ
อ่า
ซื้อมาขายไปขายเป็นร้อยๆคู่
อ่า
คู่ไหนขายไม่ได้อย่างเนี้ยคู่ที่คุณภรรยาที่เคารพใส่อยู่เนี่ยก็คือขายไม่ได้มันไม่มีไซส์ไง
อ๋อที่บอกซื้อบ้านห้าล้านนี่คือขาย
อ๋อ
HI-TEC แล้วก็เก็บเงินซื้อบ้านได้เลยเหรอ
<laughs> ประมาณนั้น
รวยนะคอนคอนโดแล้วล่ะคอนโดเข้าสู่อีกสองหลัง
เออนี่ขาย HI-TEC เก็บเงินซื้อบ้านได้เลยอ่ะนะ อ่ะโอเควันนี้ไม่มีอะไรก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะชอบในคอนเทนต์เบาๆเป็นแนวเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างวันนี้อาจจะไม่ได้คุยเรื่องตีคุยเรื่องการแต่งตัวคุยเรื่องแฟชั่นนะก็เลยเชิญ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้โหจริงๆเป็นเพื่อนผมกับก๊อฟนี่แหละเรียนมาด้วยกันตั้งแต่ตอนภาคค่ำที่กรุงเทพช่างแล้วทุกวันนี้ก็ยังสนิทกันอยู่นะครับเป็นเพื่อนกันก็ยังทักทายคุยกัน
ครับผม โอ้ยรวมสามสิบปีแล้วมั้ง
หากันใช่ใช่ประสบการณ์การเรียนคือมองตาก็รู้ใจ
อืม
ก็ไม่ต้องมาพูดตรงนี้เราก็
แต่เรื่องเกเรผมสู้จิ๊บไม่ได้เลย
รู้กันอยู่ เอ้ยไม่ใช่ ผมไม่เกเรผมเรื่องผู้หญิงอย่างเดียวสมัยเรียนเรื่องอื่นผมไม่มีหรอก
เสือปลานะ
นะก็โอเควันนี้ขอบคุณมากไว้เจอกันโอกาสหน้า อี พี ต่อไปติดตามพวกเราด้วยก๊อฟแล้วก็โกโหดวันนี้ต้องลาไปก่อนนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ